สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังเดินทางไปส่งของที่กรุงเทพนะคะ ไข่ที่ 2,000 ฟองค่ะ เป็นไข่เค็มต้มสุกนะคะ เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วอยู่หลังรถค่ะ มาดูกันว่าวันนี้มีใครอยู่ในรถบ้าง นี่ค่ะ เหมือนเดิม ขับรถไปเรื่อยๆ คนข้างหลังก็มีหน้าที่นอนให้กำลังใจคนขับ หัวเราะเลย นี่เวลาตี 5:42 นาที ตอนนี้ขณะนี้เวลา 5:55 สว่างแล้วนะคะ ขณะนี้เวลา 6 โมง 37 นาทีนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงเขื่อนค่ะ เขื่อนลำตะคองนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ มาดูภูเขาฟูจิของไทยแลนด์นะคะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ มองไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ เห็นแต่หมอก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่ตี 5 ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา ก็ยังตกอยู่เลยค่ะ ตกตลอดทางเลย ข้างหน้าหมอกหนามากเลยนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ จะขยายเข้าไปดูให้ โอ้ มาดูทะเลหมอกใกล้ๆ กันนะคะ หมอกเยอะมากเลยค่ะ มาดูบรรยากาศที่มวกเหล็กกันนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะไปไหนต่อ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ